สวัสดีทุกคนครับผมอยู่ในเกม Father The Truth หรือพ่อภาคความจริงนะครับมันมีโคลอนอยู่ตรงนี้นะครับ แสดงว่ามันคือชื่อภาคหรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ามีภาคที่แล้วหรือภาคก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ ก็หรือมันตั้งไว้เป็นแบบให้มันไม่ดูเฉยๆอะไรอย่างงี้นะครับ เฉยๆคืออะไรนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คุณได้ตื่นมาในช่วงเย็นๆที่มีฝนตก พ่อแม่ของคุณเนี่ยได้ออกไปทานอาหารเย็นนะ และคุณก็อยู่ในบ้านคนเดียว แต่นั่นคือความจริงแน่เหรอ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตอนที่คุณกำลังหลับอยู่ อะไรคือความลับที่ถูกซ่อนไว้ในบ้านหลังนี้ สงสัยบ้านตัวเองเนี่ยนะ ผมก็งงเหมือนกันนะครับ คือทำไมตัวเองมันสงสัยง่ายจังอะไรอย่างงี้ มันสงสัยบ้านตัวเองเนี่ยนะว่ามีอะไรซ่อนอยู่ อ้าวตื่นมาแล้ว ตื่นมาปุ๊บในห้องน่าจะในห้องเรานะครับ จุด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 นี่คือไม่พูดอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค มีนาฬิกาอยู่ตรงนี้นะครับเวลา5 ทุ่มฮะ5 ทุ่มเหรอ5 โมงเย็นแน่เลย ทำไมเหมือน5 ทุ่มอ่ะ แต่ในนั้นมันบอกว่าตอนเย็นนะ สงสัยมันเป็น texture เฉยๆอ่ะ อย่าไปใส่ใจอะไรมากเลยแล้วกันนะครับ มีกระดาษอยู่นี้มีกุญแจรถด้วยนะครับ ใช่เหรอ เออ อันนี้ผมมั่วเองนะ ผมไม่ได้รู้อยู่แล้วมันคือกุญแจรถหรืออะไรนะ ผมแค่มั่วว่ามันคือกุญแจรถนะครับ มันคือกุญแจอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไอเนี่ย กดอะไรกด E เหรออ๋อกด E เฮ้ ลูก ฉันและแม่เนี่ยจะออกไปข้างนอกคืนนี้นะ มันมีอาหารวางอยู่ที่ในครัวน่ะ แล้วก็ทีวีเนี่ยถูกซ่อมแล้ว ระวังตัวด้วยนะ อย่าไปทะเลไถที่ไหนมากล่ะ จากพ่อนะครับ ก็คือเหมือนทิ้งโน้ตไว้ว่าไปกินอาหารออกไปข้างนอกอะไรอย่างงี้นะครับ พ่อเราเป็นคนทิ้งไว้ อันนี้คือกุญแจนะครับ กุญแจอย่างหนึ่งเก็บน่าจะเก็บได้นี่ไง อ๋อกุญแจห้อง อันนี้คือกุญแจห้องนะครับ ห้องใครห้องเราหรือห้องพ่อหรือห้องใครกันแน่ปึ๊บเปิดมา ประตูล็อกอยู่งั้นก็ต้องใช้กุญแจใช่ไหมนี่ไงต้องใช้กุญแจนะเออฉากเปิดเหมือน Resident Evil อะภาค3อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย อือหือ มีรอยมงรอยมืออย่างงี้ไม่น่าล่ะ รู้แล้วไม่งงแล้วทำไมถึงสงสัยบ้านตัวเองมีรอยมงรอยมืออย่างงี้นี่เองนะครับ แล้วก็แบบว่ามือเปื้อนอะไรอย่างงี้แล้วมันจับกำแพงเล่นอะไรอย่างงี้นะครับ โอ้โห มีห้องไฟอยู่นี้ด้วยใช่ไหมเนี่ย มีกล่องกดอะไรไม่ได้นะ ไฟตรงนี้ก็จะดับแหล่ไม่ดับแหล่อยู่แล้ว เดี๋ยวสักพักมันต้องดับแน่นอนใช่ไหมปึ๊บ ห้องของพ่อและแม่น่ะ ยังไม่ต้องเข้าไปตอนนี้ เนี่ย food ที่ว่าใช่ไหมอาหารที่วางอยู่ในห้องครัวนะครับ นี่คือทีวีที่ซ่อมแล้วแน่เลย น่าจะใช่ แล้วก็ นี่คืออะไร newspaper เหรอ ข่าวด่วน มีผู้ชายสองคนถูกรายงานว่าหายไปในวันนี้ ทั้งสองคนนั้นน่ะทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจน่ะ สองคนนั้นเป็นคนที่ตรวจสอบฆาตกรต่อเนื่องก่อนหน้านี้น่ะ พยานได้รายงานไว้ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยในชุดปีช่วง 30อะนะ ที่เต็มไปด้วยเลือดด้วยน่ะ เขาพบเห็นว่าชายคนนั้นน่ะได้ แบบว่ากำลังพยายามเอาพวกคล้ายๆถุงศพอะไรเงี้ยเข้าไปในท้ายรถของเขาน่ะสถานีตำรวจแองเกิลวูดได้บอกให้ประชาชนไม่ตื่นตระหนกให้สงบสุขเข้าไว้ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังแบบว่ากำลังตรวจสอบในพื้นที่นั้นอยู่อะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้คือเหมือนเป็นข่าวอะไรเงี้ยข่าว breaking news ในหนังสือพิมพ์นะครับว่ามีชายสองคนถูกหายไปเนื่องจากมีผู้ชายคนนึงใส่แต่งตัวแบบว่าปี 30 อะไรอย่างงี้นะครับชุดแบบปีสมัยก่อนเลยอะที่ว่าเต็มไปด้วยเลือดนะครับ แล้วก็เอาถุงพวกนั้นใส่ท้ายรถไปอะไรอย่างงี้นะครับ โอเคเข้าใจแล้ว แล้วสักพักหนึ่งเราก็จะโดนมั่ง แน่ๆเลยอ๋อห้องครัวอยู่ทางซ้ายใช่ไหมนี่ประตูเปิดได้ไหมฉันยังไม่จำเป็นต้องออกมาจากบ้านตอนนี้ โอเค รู้เรื่องนาฬิกามันขยับหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยววิ่งก่อนนะวิ่งวิ่งวิ่งกลับไปดูบ้านเดิมก่อนไปบ้านเดิมเลยห้องเดิมก่อนห้องเราเนี่ยอ้าวเข้าไม่ได้แล้วงั้นไม่แน่ใจแล้วหรือเวลามันเดินจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับปึ๊บนี่ไงห้องครัวใช่ไหมทำไมห้องครัวสภาพเป็นงี้เนี่ย ห้องครัวสภาพมันทำไมมันเล็กจังห้องครัวเล็กมากนะครับ แล้วไหนอาหารที่ว่าไม่เห็นมีเลย หรืออยู่ห้องอื่น อันนี้หรืออันนี้ไม่ใช่ห้องครัวน่าจะไม่ใช่หรือเปล่า แต่ก็เหมือนห้องครัวอยู่นะโอเคน่าจะเดินตรงตรงนี้ทำไมมีเลือดอ่ะ โอเคงั้นก็ไปกดตรงเลือกเลือกเลือกอะไรเลือดเลยแล้วกันนะครับทำไมมีเลือดอยู่ตรงนี้เนี่ย แล้วสักพักตัวละครจะพูดว่า what the hell อีกรอบหนึ่งมีตู้ล็อกเกอร์ตรงนี้เปิดได้เจอแห่ไม่มี สักพักเราต้องถูเลือดแน่เลย เดาเอานะครับ แห่ไม่มี เหมือนกันหมดเลยฮะ มีรอยมงรอยมืออยู่นั้นด้วยนะครับ ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มี นี่น่าจะโรงรถหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ห้องน้ำนี่คืออะไรเนี่ย ชิ้นส่วนร่างกายมนุษย์เหรอ พระเจ้านี่มันกลิ่นเหมือนเนื้อเน่าเลยอะแล้วมันต้องทำ sound หลอนๆด้วย แล้วกระจกนี่คือหมุนได้ให้เจออะไรเนี่ย กุญแจอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ กุญแจเหรอ บางทีฉันสามารถใช้อันนี้ได้นะ คืออาจจะแปลแบบแปลกๆหน่อยนิดนึงนะ เพราะเสียงผู้หญิงเหรอ นั่นเสียงเหมือนว่ามาจากในโรงรถนะ แล้วโรงรถไปทางไหนล่ะ ผมอาจจะแปลแปลกๆนะ เพราะว่ามันจำกัดเวลาการแปลก็คือสภาพมันก็หายไปแล้วต้องรีบนะครับ อันนี้เปิดได้ เลื่อนได้นี่เอง อันนี้คือน่าจะทะลุไปโรงรถแน่เลย เว้นเนี่ย Five Nights at Freddy's จะชัดงั้นผมลองดูหน้าประตูหน้าบ้านดีว่ามัน อ๋อตกใจเสียงนาฬิกา เปิดได้ไหม ประตูล็อกอยู่ บางทีอาจจะมีทางอื่นที่จะไปที่โรงรถได้นะ แล้วกุญแจอ่ะกุญแจประตูล็อก ทางมุดช่องแอร์นั่นแหละ เพราะว่าโรงรถเอาจริงโรงรถบ้านใครมันเข้าจากในบ้านไม่ได้ จริงๆมันน่าจะเข้าจากในบ้านได้นะ โอเคมุดตรงนี้นะครับ มาแปลงร่างเป็นหุ่น Five Nights at Freddy's สักวันหนึ่งไม่เป็นไรมาแล้วนี่ไงรถอยู่หน้านี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าไอ้กุญแจนั่น ไอ้กุญแจนั่นใช้กุญแจรถหรือเปล่านะ นี่ไง ผู้หญิงกรีดอยู่นี้ มีผู้หญิงตายอยู่นี้นะครับ ไปโดนอะไรมาเนี่ย โดนไอ้ฆาตกรสองคน เอ้ยคนนั้นจัดการไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย อันตรงนี้ป้ายห้ามเข้านะครับ ทำไมห้ามอ่ะ งั้น investigate ID ก่อนแล้วกันนะครับ ตรวจสอบศพผู้หญิงก่อน แม่ โอ้ทำไมกัน โอ้พระเจ้าทำไมกัน เออทำไมกันน่ะ ก็ทำไมล่ะ ก็โดนใครฆ่ายังไม่รู้ทำไมไฟรถเปิดอยู่เนี่ย ตะกี้น้ำเสียงแบบตกใจนะครับไม่นั้นมันเสียงเศร้านะ ที่ห้ามเข้า ก็จะรันน่ะ มันคือประตูอะไรก็ไม่รู้เปิดตรงนี้ก่อน คันโยกอะไรเนี่ย คันโยกเปิดประตูข้างหน้านี้หรือเปล่า ฉันได้ยินเสียงบางอย่างดังคลิกนะครับ ดังกิ๊กมาจากข้างล่างชั้นใต้ดินนะครับ เสียงดังแก๊ก เออแก๊กนั่นแหละ ภาษาไทยนะครับ อ่ะลงไปดู ประตูล็อกอยู่ งั้นแสดงว่าใช้กุญแจได้ นั่นไงว่าแล้ว เปิดประตูไป Resident Evil อีกแล้ว ที่นี่มันคืออะไรกันเนี่ย โอ้โห มีซากศพอะไรเต็มเลยนะครับ เนี่ยถุงนี่ใช่ไหมไอ้สองคนที่ว่าเป็นตำรวจแน่เลย โอ้พระเจ้า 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 นี่ก็พระเจ้ารัวๆเลย นี่คืออะไรเนี่ย เสียงพวกนั้นมันไม่ยอมหยุด ตายซะ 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 ผู้หญิงคนนั้น เธอทำเสียงเอะอะมากเกินไปแล้ว เธอต้องตายให้ได้ เด็กคนนั้นรู้ เขาไม่สามารถใช้ชีวิตต่อได้ เขาต้องตาย ไอ้นี่อย่าบอกนะว่าพ่อเราอะตายแล้ว อย่าบอกนะพ่อเราฆ่าแม่ตัวเอง อะไรเนี่ย ฉันไม่มีทางเลือกแล้ว เสียงพวกนั้นอะมันคุยกับฉันอยู่ตลอดเวลาเลย นี่มันเสียงในสมอง เสียงในสมองไอ้คนที่ฆ่าแน่เลยถ้ามาขนาดนี้แล้ว เขาไม่มีทางรู้หรอก ฉันชัวร์แล้ว พวกเขาคิดว่าฉันบ้า พวกเขามองฉันอยู่ตลอดเวลาเลย มีขวานอยู่ตรงนี้ และมีโทรศัพท์ด้วยนะ 911 ฉันต้องการความช่วยเหลือน่ะ เอ้ย สายถูกตัด เออเขากลับมาแล้ว ฉันต้องรีบไปซ่อน ซ่อนไหน ซ่อนตู้ล็อกเกอร์เหรอ ซ่อน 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 ตะกี้คือเราโทรหาตำรวจนะ แต่ว่าตำรวจโดนตัดสายทิ้ง ตายแล้ว ไอ้คนนั้นเดินเข้ามาแล้ว พ่อเราหรือเปล่าเนี่ย มันมาแล้ว มันเดินผ่านไปแล้ว โอ้ไม่นะ มันเดินไปไหน มันเดินเข้าไปดูทางซ้ายแน่เลย ใช่เปล่า ไม่ใช่ มันเดินวนอยู่แถวนี้ ออกได้แล้วเหรอ เสียงใครมันกระซิบอะ เนี่ยได้ยินเสียงคนกระซิบไหม นี่ชัดแจ๋วเลย มันกระซิบอะไรไม่รู้อะ อยากกระซิบสิ หรือนี่คือเสียง เอ้ย ตกใจหมด น่าเสียงมันอยู่ในหัวเนี่ย911ไปแล้วเหรอ911ไปแล้ว เนี่ยมันกระซิบอะ มันกระซิบหูซ้ายอยู่เนี่ย จะบอกนะมีคน โอ้ชีพเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงหัวใจเต้นตึบตึบตับอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย อะไรเนี่ย พวกเขาทำพลาดแล้ว ใครทำอ่ะ โอ้พระเจ้านี่มันคืออะไรกันเนี่ย โครงกระดูกไง ก็จะคืออะไรล่ะ อ่ะ วิ่งไปทางเสียงที่มีคนไอ้นั่นแล้วกันนะ เสียงใครโวยวายหรืออย่างหนึ่งแล้วมีเสียงน้ำ ใครมันพิธีอะไรเนี่ย ไอ้นี่คือภาคต่อจากเกมที่แล้วใช่ไหมไอ้เกม Easy Gas นั่นน่ะใช่ไหมอยู่ดีมันก็โผล่ในเกมนี้เฉยเลยนะครับ พ่อ โอ้พระเจ้า เอากรีดการ์ดอีก นี่คือ jump scare ใช่ไหมเนี่ย อะไรอะ เอาอยู่ดีก็มาจ้อง เกมโดยไทโลไบขอบคุณอย่างพิเศษเลยสำหรับสราพรเดฟบิดแฮกแล้วก็เอลโบลิโอสักอย่างหนึ่ง เพลงโดยอีริกมาทายส์แล้วก็มากามิซาวแท็กซ์ อ้าว จบแล้วเหรอ แค่นี้นะ จบแล้วเหรอ Enter เอาจบแล้วจริงด้วย แล้วสรุปพ่อเราโดนอะไรกันแน่เนี่ย ตะกี้พ่อคือเหมือนโดนทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างหนึ่งนะครับ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะแบบว่าไอ้โน้ตพวกนั้นน่ะ พ่อเราเป็นคนเขียนหรือเปล่า แบบว่ามีเสียงกระซิบอยู่ในหัวอะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบว่า เหมือนมันมาล้างแค้นทั้งอย่างหนึ่งปีศาจอะไรอย่างหนึ่งผมไม่ค่อย get ในเรื่องอะ ในเรื่องมันงงๆแปลกๆนะครับ หรือมันยังไม่ใช่ตัวเต็มอาจจะมีภาคต่อก็ได้นะครับ เพราะชื่อภาคมันชื่อ The Truth ไง ก็คือ The ความจริงนั่นแหละนะครับ อาจจะมีภาคก่อนหน้านี้หรือภาคหลังจากนี้ก็ได้นะครับ ภาคก่อนหน้านี้นี่ผมไม่แน่ใจ ไม่เคยไม่ได้สังเกตเหมือนกันว่ามีหรือเปล่านะครับ อันนี้คือเอกสารที่ว่ามีผู้ชายโดนแบบว่าโดนฆ่าหมกอะไรอย่างนี้นะครับ น่าจะไอ้สองคนใต้ดินนั่นแหละ ไอ้สองศพที่เราเจอนะครับ อาจจะเป็นพ่อเราก็ได้ที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องอ่ะ อาจจะนะ และแม่เราก็อาจจะโดนพ่อตัวเองฆ่าก็ได้อะไรอย่างนี้นะ อันนี้ผมมั่วนะ แต่ผมว่าอาจจะใช่ อาจจะนะ เอาใหม่ที่ผมขอดูนิดนึงเผื่อมีจุดอะไรที่ผมลืมสังเกต ขอทบทวนนิดนึงนะครับ เนี่ยเสียงเนี้ยก็คือเสียงแม่เราตายใช่ไหม เสียงแม่เราโดนพ่อเราฆ่าหรือแค่อย่างหนึ่งนะครับ นี่มานี่ปุ๊บเจอแม่เรานะครับ แม่ โอ้พระเจ้าทำไมกันนะ แล้วก็เปิดประตูปุ๊บจะมีคันโยกอยู่สมมติถ้าผมไม่เปิดคันโยกอะ สมมติถ้าผมไม่เปิด พูดยังไม่ทันขาดคำเลย โอเค รู้เรื่องนะครับ โอเค ผมว่าอาจจะมีภาคต่อก็ได้นะ งั้นผมเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับเกมนี้นะ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นต่อก็ไปถามผู้สร้างเกมว่าจะมีภาคต่อหรือเปล่านะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยกดคอมเมนต์ด้วยถึงจะไม่ใจคอมเมนต์ก็ตามนะครับ โอเค ผมไปจริงๆแล้วนะ เดี๋ยวผมมาเล่นต่อสมมุติถ้ามันมีภาคต่อจริงๆนะครับ ก็ไปช่วยไปผู้สร้างให้หน่อยนะครับเขาอาจจะทำภาคต่อนะครับ โอเค ผมไปจริงๆแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ